ดอกฝ้ายบานตระการตา สวยสุดโสภา งามตาน่านิยม
ถึงเวลาอีกครั้ง งานเทศกาลพักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดเลย งานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย 1-9 กุมภาพันธ์ 2559 บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย ชมขบวนแห่ที่สวยงาม การแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีไทยเลย การออกร้านแสดงผลงานของส่วนราชการ เพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน เลือกชมและซื้อสินค้าโอท็อป การประกวดร้องเพลง ประกวดผลผลิตการเกษตร แข่งขันกีฬา และมหกรรมบันเทิงมากมาย 1-9 กุมภาพันธ์ 2559 งานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย ชมฟรีไม่มีค่าผ่านประตู
บานในเทศกาลเดือนสามเป็นสมญานามแห่งเมืองเลยเรืองวิไล